ขณะที่ทางด้านราชบุอ่าบีซีเทโรศาสนาครับแล้วก็ชลบุรีครับนำโอสถอยู่หนึ่ง
และมังกรไฟ บีซีเท
ตอนนี้นักเตะทั้งสองทีมครับเดินลงสู่สนามครับเดี๋ยวเราจะ เราชมไป วันนี้ก็ต้องเจอกับเกมลุกที่ดุดันของบีซีเทโรครับเปิดเข้ามาแล้วโค้งเรียบร้อยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้จอร์จี้เวลคัมครับ ลูกนี้เปิดแม่นมากครับรังสรรค์แล้วก็ เวลคัมโถเข้าไปคนเดียวครับมงอีกแล้ว แต่มุมทางฝั่งขวาเปิดเข้ามารังสรรค์บอลโค้งเข้ามาแล้วโขกประตูโล่งๆเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหเหมือนกับประตูแรกเลยครับ อาซิสแล้วสองครั้งครับ อาริรังสรรค์จะเปิดเข้าไปครับหยอดเข้าไปลูกนี้แล้วโขกแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหสามประตูต่อศูนย์ครับ แม่ลูกนี้ลองดูว่า
บอลเหมือนจะไม่โดนครับ
อืมนะโอ้ โห แม่ลูกนี้ก็ถ้า เปิดเข้าไปลูกนี้ลูกฟรีคิกอ้าวบอล กระดอนหน้าประตูยิงไม่ติดครับแล้วตวัดอีกทีเอาเรียบร้อยครับไล่มาจนได้ว่าเป็นจุดสูงกวานครับตีไข่แตกให้กับสิงห์ท่าเรือครับ ว่านั่นสิงห์ท่าเรือก็วันนี้ก็ไม่มีแต้มครับอ่าครับเกมวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับคุณเส